สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีรถเข้ามาที่ศูนย์หนึ่งคันนะคะ จากนราธิวาสนะคะ คันนี้มาด้วยอาการเลี้ยวขวาไม่ได้ค่ะ ทีมงานตรวจสอบแล้วพบว่ารถคันนี้ยังอยู่ในเงื่อนไขรับประกันนะคะ เราจึงออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ค่าขนส่งค่าอะไหล่ค่ะ และลูกค้าไม่เสียตังค์เลยสักบาทนะคะทุกคน ซ่อมเสร็จแล้วเตรียมตัวเดินทางไปนราธิวาสกันเลย ไม่ว่าจะอยู่ไหนเหนือใต้ออกตกเราดูแลหมดค่ะ นี่นะคะรถถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่คือเบื้องหลังที่ทุกคนไม่ค่อยเห็นกันนะคะ ว่าเราทำงานกันแบบไหน วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกษตรพอดี คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ